รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไป สามารถรับชมได้ทุกวัย
สวัสดีค่ะ ครูชื่อทันทิพย์สัจจาวาที ครูกศนตำบลเขาแก้ว หรือเรียกสั้นๆว่าครูแอนค่ะ แล้ววันนี้นะคะเราจะมาเรียนรู้กันในเรื่องของการวางแผนและการจัดทำโครงการจัดการการผลิตกันค่ะ แต่ก่อนอื่นนะคะ ครูอยากจะให้นักศึกษาทุกคนนะคะ เตรียมกระดาษแล้วก็ปากกากันก่อนนะคะ เพื่อที่จะทำแบบทดสอบก่อนเรียนกันค่ะ
แบบทดสอบก่อนเรียน ข้อที่หนึ่ง ข้อใดมีความหมายตรงกับคำว่าอาชีพ กอไก่ สิ่งที่เราต้องทำทุกวัน ขอไข่ สิ่งที่จำเป็นต่อการดำเนินชีวิต คอควาย สิ่งที่เราทำแล้วเกิดความสนุกสนาน งองู สิ่งที่ทำแล้วแลกกับค่าตอบแทนโดยใช้แรงงาน ข้อสอง ข้อใดไม่ใช่ปัจจัยในการผลิต กอไก่ เงินทุน ขอไข่ แรงงาน คอควาย วัตถุดิบ งองู สังคม ชุมชน ข้อที่สาม ข้อใดคือความหมายของโครงการ กอไก่ การดำเนินงานที่มีขอบเขตที่จำกัด โดยไม่มุ่งหวังความสำเร็จของงาน ขอไข่ การดำเนินงานที่มีขอบเขตที่จำกัด โดยมุ่งหวังความสำเร็จของงาน คอควาย การดำเนินงานไม่มีขอบเขต โดยไม่หวังความสำเร็จของงาน งองู การดำเนินงานไม่มีขอบเขต โดยมุ่งหวังความสำเร็จของงาน ข้อที่สี่ ข้อใดคือความหมายของคำว่าขยัน กอไก่ ความสำนึกในหน้าที่ ไม่ท้อกับงาน ขอไข่ การรู้จักเก็บออมถนอมใช้ทรัพย์สิน คอควาย การประหยัดไม่ฟุ่มเฟือยในการใช้จ่าย งองู ความตั้งใจ พยายามทำหน้าที่การงานอย่างต่อเนื่อง ข้อที่ ห้า ข้อใดไม่ใช่การตัดสินใจเลือกอาชีพโดยพิจารณาข้อมูลเกี่ยวกับตนเอง กอไก่ เงินทุน ขอไข่ ความรู้ทักษะต่างๆ คอควาย ทำเล การคมนาคม งองู อาคารสถานที่ แรงงาน
เป็นยังไงกันบ้างคะกับการทำแบบทดสอบก่อนเรียนในวันนี้ แต่ไม่ต้องตกใจหรือกังวลใจกันไปนะคะ ว่าเอ๊ะฉันทำได้มากหรือได้น้อยจะมีผลอะไรหรือเปล่านะคะ เพราะว่าวันนี้นะคะ ครูจะมาทำการสอนในเรื่องของการวางแผนและการจัดทำโครงการจัดการการผลิตกันค่ะ
การวางแผนนะคะ การวางแผนเป็นจุดเริ่มต้นของการทำงาน เพื่อที่จะให้บรรลุตามวัตถุประสงค์ขององค์กร โดยกำหนดกิจกรรมไว้อย่างชัดเจนว่าจะให้ใคร ทำอะไร ที่ไหน อย่างไร และเมื่อไหร่นั่นเองนะคะ
ความสำคัญของการวางแผน การกำหนดแนวทางว่าจะทำอะไร เมื่อใด อย่างไร โดยใช้ทรัพยากรต่างๆขององค์กร ทำให้เห็นถึงความชัดเจน ที่จะดำเนินไปสู่ความสำเร็จตามวัตถุประสงค์ที่ต้องการ หากการดำเนินการใดๆ ปราศจากการวางแผน ก็จะก่อให้เกิดปัญหาต่างๆขึ้นนะคะ
ลักษณะของการวางแผนที่ดี หนึ่ง มีวัตถุประสงค์หรือเป้าหมายที่ชัดเจน เข้าใจง่าย วัตถุประสงค์หรือเป้าหมายต้องไม่มากจนไม่สามารถกำหนดแผนงานที่รัดกุมได้ สอง ต้องครอบคลุมรายละเอียดและสามารถปฏิบัติให้สำเร็จได้ตามวัตถุประสงค์หรือเป้าหมายที่กำหนด สาม มีความยืดหยุ่นและสามารถปรับใช้กับสถานการณ์ที่เปลี่ยนแปลงได้ สี่ มีระยะเวลาการดำเนินการที่แน่นอน ห้า มีการกำหนดบทบาทหน้าที่ของผู้ปฏิบัติตามแผนอย่างชัดเจน หก ผู้ที่เกี่ยวข้องกับแผนมีส่วนร่วมในการวางแผนชัดเจน เจ็ด ใช้ข้อมูลเป็นพื้นฐานในการตัดสินใจทุกขั้นตอน
เป็นยังไงกันบ้างคะ หลังจากที่เราได้รู้จักวิธีการวางแผนกันไปแล้วนะคะ จะสังเกตเห็นได้ว่าไม่ว่าเราจะทำอะไรนะคะ เราก็จะต้องมีการวางแผนเพื่อที่จะทำให้เราบรรลุถึงวัตถุประสงค์ได้อย่างราบรื่นนั่นเองค่ะ
ปัจจุบัน พืชผักเป็นสินค้าทางการเกษตรที่สร้างอาชีพและรายได้ให้แก่เกษตรกร ในพื้นที่มูลนิธิโครงการหลวงเป็นอย่างมาก เพราะพืชผักเป็นผลิตผลทางการเกษตรที่เป็นที่ต้องการของตลาด และใช้ระยะเวลาในการผลิตสั้นทำให้เกษตรกรสามารถทำการผลิตได้ในพื้นที่จำกัด แต่ให้ผลตอบแทนที่ดี มูลนิธิโครงการหลวงได้ส่งเสริมให้เกษตรกรปลูกพืชผัก โดยมีการวางแผนการผลิตที่ดี สอดคล้องกับความต้องการของตลาด มีการนำเทคโนโลยีที่เหมาะสมมาใช้ในการผลิต เพื่อให้ได้ผลผลิตที่ดีทั้งคุณภาพและปริมาณตรงกับความต้องการของลูกค้า เพราะพืชผักเป็นพืชที่การผลิตค่อนข้างแปรปรวนทั้งในเรื่องปริมาณ คุณภาพ และราคาของผลผลิต ดังนั้นสิ่งสำคัญที่สุดในการปลูกพืชผัก คือต้องมีการวางแผนการปลูก โรงเรือนเพาะกล้า โรงเรือนเพาะกล้าเป็นอีกปัจจัยหนึ่งที่ส่งผลให้การวางแผนการปลูกพืชผัก และการเพาะกล้าประสบความสำเร็จได้ โรงเรือนควรมีลักษณะดังนี้ ตั้งในที่ที่มีแดดส่องถึง โดยสร้างโรงเรือนให้ขวางทางทิศตะวันออก คือตั้งตามแนวยาวไปตามทิศเหนือและใต้ มีขนาดความกว้าง หก เมตร สูงไม่น้อยกว่า สาม เมตร ยาวขึ้นอยู่กับสถานที่และความต้องการของเกษตรกร คลุมหลังคาด้วยพลาสติกใสเพื่อป้องกันฝน และคลุมสแลนครึ่งโรงเรือนสำหรับบังแสงให้ต้นกล้าขนาดเล็ก ส่วนด้านข้างล้อมตาข่ายเพื่อป้องกันแมลงที่จะเข้ามากัดกินต้นกล้าภายในโรงเรือน ใช้กระเบื้องลอนเป็นชั้นวางถาดเพาะกล้า มีความสูงจากพื้นดิน แปดสิบ เซนติเมตร โดยวางเอียงเล็กน้อย เพื่อระบายน้ำ ระบบน้ำที่ดีและเหมาะสมสำหรับโรงเรือนเพาะกล้า ควรใช้แบบพ่นหมอก โดยติดไว้ข้างบน เว้นระยะแต่ละหัวพ่นห่างกัน สอง เมตร ศูนย์พัฒนาโครงการหลวงห้วยลึก เป็นแหล่งผลิตพืชผักที่สำคัญแห่งหนึ่งของมูลนิธิโครงการหลวง ซึ่งได้ส่งเสริมให้เกษตรกรปลูกพืชผักหลายชนิดที่เหมาะสมกับสภาพแวดล้อมของศูนย์ ซึ่งพืชผักที่สำคัญได้แก่ ผักกาดหอมห่อ มะเขือม่วง มะเขือเทศเชอรี่ ในการส่งเสริมการปลูกพืชผักนั้น ศูนย์พัฒนาโครงการหลวงห้วยลึก ได้มีการวางแผนการผลิตที่ดี และมีระบบการผลิตต้นกล้าผักที่เป็นระบบ สอดคล้องกับแผนการผลิต และศักยภาพของชุมชน ทำให้สามารถควบคุมให้ได้ผลผลิตที่ตรงตามแผนการผลิตทั้งคุณภาพและปริมาณ
การ วางแผนการผลิตผักของศูนย์พัฒนาโครงการหลวงห้วยลึกก็ต้องมีขั้นตอนนะครับ ขั้นตอนแรกที่ทางห้วยลึกทำก็คือ ต้องประเมินศักยภาพของศูนย์ก่อนว่าศูนย์มีความพร้อมในการผลิตผัก ขนาดไหนนะครับ ต้องมีข้อมูลย้อนหลังสองปีสามปีก่อนที่จะมีการ วางแผนนะครับว่าเราผลิตอะไรได้บ้างนะครับ หลังจากนั้นก็นำข้อมูลมาประมวลผลนะครับว่า ศูนย์ห้วยลึกมีความพร้อมในการจะผลิตผักตัวไหนบ้างนะครับ หลังจากนั้นเราก็ต้องมีการ ประชุมร่วมกับเกษตรกรนะครับเพื่อ ปรึกษาหารือกันนะครับเรื่องของการวางแผน ว่าควรจะเสนอผักชนิดไหนเข้าไป ที่ ส่วนกลางนะครับ หลังจากนั้นก็จะมีการเสนอแผนเข้าไปที่ฝ่ายผักนะครับ ฝ่ายผักก็จะพิจารณาจากข้อมูลที่ส่วนกลางมีนะครับว่าศูนย์ห้วยลึกผลิตได้เท่าไหร่ขนาดไหนพืชชนิดไหนนะครับ แล้วก็ ประเมินในเรื่องของความพร้อมของศูนย์นะครับ
การวางแผนการปลูกพืชผัก การปลูกพืชผักเป็นการค้านั้นจำเป็นที่จะต้องมีการวางแผนการผลิตเป็นอย่างดี เพื่อให้ได้ผลผลิตได้ตรงกับความต้องการของตลาด ทั้งปริมาณและคุณภาพ จึงจะสามารถจำหน่ายผลผลิตได้ และมีการลงทุนที่ต่ำที่สุด
วางแผนที่ได้นะครับมา พูดคุยกันกับเกษตรกรนะครับว่า มีความสามารถในการผลิต ในแต่ละพืชได้หรือไม่นะครับ หลังจากนั้นก็ ก็ เสนอแผนเข้าไปที่ฝ่ายตลาดนะครับ แล้วก็ให้ตลาดพิจารณา นะครับ ทีนี้ตลาดพิจารณาก็แล้วแต่ว่าตลาดจะต้องมี ความต้องการของลูกค้าก่อนในการที่ต้องการ ซื้อพืชตัวไหนตัวไหนนะครับศูนย์ก็ค่อยกลับมา วางแผนร่วมกับเกษตรกรอีกครั้งหนึ่งนะครับก่อนที่จะมีการปลูกนะครับ
การวางแผนการปลูก เมื่อมีการวิเคราะห์ข้อมูลในด้านต่างๆ และตัดสินใจแล้วว่าจะทำการปลูกพืชผักชนิดใด ปริมาณและคุณภาพอย่างไร และช่วงเวลาที่ให้ผลผลิตออกสู่ตลาดแล้ว เจ้าหน้าที่ศูนย์จึงได้ทำแผนร่วมกับชุมชน เสนอส่วนกลางเพื่อพิจารณา
หลังจากที่เราประชุมปรึกษาหารือกับเกษตรกรเสร็จว่าเราจะนำเสนอพืชตัวไหนเข้าไปผลิตนะฮะ เราก็ต้องนำข้อมูลไปนำเสนอที่ประชุมของฝ่ายผักส่วนกลางของมูลที่โครงการหลวงก่อนนะฮะ เพื่อนำเสนอข้อมูลตัวเลขก่อนว่าเราจะผลิต พืชแต่ละชนิดปริมาณเท่าไหร่ต่อสัปดาห์นะฮะ ครับการรับแผนจากส่วนกลางก็คือการที่ศูนย์ของเรานะครับ ได้มีการวางแผนร่วมกับเกษตรกรในการเสนอพืชผักนะครับ ในการจะปลูก เราก็นำข้อมูลตรงนี้นะครับ ไปนำเสนอในส่วนของฝ่ายผักส่วนกลางของมูลนิธิโครงการหลวงนะครับ ในการเสนอแผนของห้วยลึกว่าห้วยลึกต้องการจะปลูกผักชนิดใดบ้างนะครับ ก็จะเป็นการประชุมใหญ่ หนึ่งครั้งนะครับ ก่อนที่จะมีการปลูกนะครับ แต่ละศูนย์ก็จะเสนอความต้องการเข้าไปนะครับ ส่วนกลางก็จะพิจารณาในเรื่องของ การปลูกให้นะครับ ว่าควรจะให้ศูนย์แต่ละศูนย์เป็นจำนวนเท่าไหร่ เป็นชนิดผักแบบไหนนะครับ แล้วก็ถึงจะได้นำข้อมูลกลับมา สำหรับข้อควรระวังในการผลิตต้นกล้านะครับก็ต้องเริ่มตั้งแต่ เมล็ดพันธุ์นะครับเราต้องดูว่ามีต้องตรวจสอบว่ามีโรคแมลงอยู่หรือไม่นะครับ เรื่องของวัสดุอุปกรณ์ที่ใช้นะครับ มีการตรวจเรื่องของโรคแมลงแล้วก็ทำความสะอาดวัสดุอุปกรณ์ที่ใช้นะครับ อีกเรื่องหนึ่งคือเรื่องสำคัญก็คือเรื่องของการให้น้ำนะครับให้น้ำต้นกล้า เราแนะนำให้ให้น้ำสองครั้งต่อวันแต่ว่าถ้าอากาศสภาพอากาศที่ค่อนข้างจะชื้นนะครับไม่ต้องให้น้ำเยอะนะฮะให้น้ำแค่ครั้งเดียวก็พอนะครับอีกเรื่องก็คือเรื่องของการตรวจโรคและแมลงในแปลงเพาะกล้านะครับก็ต้องมีการหมั่นตรวจโรคและแมลงถ้าหากพบโรคและแมลงก็ต้องรีบทำการป้องกันรักษานะครับให้เรียบร้อย ต้นกล้าก็เหมือนกับเด็กเล็กนะครับที่เราจะต้องดูแล ค่อนข้างประณีตหน่อยนะครับก็คือต้องตรวจดูทุกวันนะครับ มีการให้น้ำให้ปุ๋ยอย่างสม่ำเสมอและก็สุดท้ายก็คือว่า ต้องดูแลจนกว่าจะนำไปปลูกได้นะครับก็ถือว่าจบ กิจกรรมของการเพาะกล้าแล้วครับ ก็ สิ่งสำคัญที่สุดที่ที่มีความจำเป็นในเรื่องของการผลิตผัก นะครับ สำหรับโครงการหลวงเองนะครับในส่วนของศูนย์พัฒนาโครงการห้วยลึกหลวงห้วยลึกนะครับก็ ตระหนักในเรื่องของการวางแผนการทำการผลิตนะครับก็ต้อง
ความหมายของโครงการนะคะ คือการดำเนินงานที่เป็นไปตามขอบเขตที่จำกัดนะคะ โดยมุ่งหวังความสำเร็จ ของงานเป็นสำคัญ ภายใต้ขอบเขตและระยะเวลาที่กำหนดนั่นเองค่ะ ทุกคนอาจจะสงสัยใช่ไหมคะว่าทำไมเราถึงต้องให้ความสำคัญกับโครงการ เรามาดูความสำคัญของโครงการกันเลยค่ะ
การดำเนินโครงการมีการใช้ทรัพยากรต่างๆ ที่เกี่ยวพันกับค่าใช้จ่ายที่เกิดขึ้น ดังนั้นการกำหนดงานโครงการจึงต้องมีการจัดทำงบประมาณให้ครอบคลุมการดำเนินงานตลอดโครงการ นอกจากนั้นต้องมีการกำหนดระยะเวลาเริ่มต้นและสิ้นสุดของโครงการ เพราะหากการดำเนินโครงการเสร็จสิ้นตามระยะเวลาที่กำหนด จะมีผลให้การใช้จ่ายเงินเป็นไปตามวงเงินงบประมาณที่กำหนด แต่ในทางกลับกัน หากการดำเนินงานโครงการมีการเลื่อนกำหนดระยะเวลาการสิ้นสุดออกไป จะมีผลทำให้ต้องเพิ่มงบประมาณค่าใช้จ่าย ดังนั้น การดำเนินงานโครงการจึงต้องมีการควบคุมเวลาให้การดำเนินงานแล้วเสร็จตามระยะเวลาที่กำหนด เพื่อควบคุมต้นทุนค่าใช้จ่ายและผลกระทบที่อาจเกิดขึ้นได้
ในการดำเนินการประกอบอาชีพก็เช่นเดียวกันนะคะ เพื่อให้การดำเนินการประกอบอาชีพเป็นไปอย่างมีระบบ สามารถควบคุมการดำเนินงานได้ และสามารถประเมินผลความสำเร็จได้นั่นเองค่ะ จำเป็นที่ผู้ประกอบการอาชีพ ต้องดำเนินการจัดทำโครงการ ซึ่งในการจัดทำโครงการประกอบอาชีพนั้นมีรายละเอียดดังต่อไปนี้ค่ะ ชื่อโครงการนะคะ การตั้งชื่อโครงการเราควรตั้งชื่อโครงการที่สามารถสื่อความหมายได้อย่างชัดเจนค่ะ เหตุผล แรงจูงใจในการทำโครงการ ให้เขียนถึงเหตุผลและแรงจูงใจในการเลือกทำโครงการนั้นๆ วัตถุประสงค์ ให้เขียนวัตถุประสงค์ของโครงการนั้นๆ อย่างชัดเจน เป้าหมายนะคะ ควรกำหนดเป้าหมายในเชิงปริมาณและเชิงคุณภาพอย่างชัดเจน เช่น การเลี้ยงเป็ดจะเลี้ยงกี่ตัว เลี้ยงกี่รุ่น แบบนี้นะคะ ระยะเวลาดำเนินการ ระยะเวลาการดำเนินโครงการ ให้ระบุตั้งแต่เริ่มโครงการจนถึงสิ้นสุดโครงการ ใช้เวลาดำเนินโครงการเท่าไหร่ เริ่มต้นโครงการเมื่อใด และจะสิ้นสุดโครงการเมื่อใดค่ะ สถานที่ประกอบการเป็นการระบุสถานที่ที่จะดำเนินงานอาชีพให้ชัดเจนค่ะ ปัญหาและแนวทางการแก้ไข ให้ระบุปัญหาที่คาดว่าจะเกิดขึ้นกับการประกอบอาชีพนั้นๆ พร้อมระบุแนวทางการแก้ไข หากเกิดปัญหานั้นจริงในระหว่างการดำเนินงานในการประกอบอาชีพนั้นๆค่ะ ผู้รับผิดชอบดำเนินการ ระบุชื่อผู้ที่เป็นเจ้าของ หรือผู้รับผิดชอบโครงการนั้นๆค่ะ
เขียนโครงการง่ายนิดเดียว ครับสำหรับองค์ประกอบสำคัญของการเขียนโครงการมีดังนี้ครับ หนึ่ง ชื่อเรื่อง สอง หลักการและเหตุผล สาม วัตถุประสงค์ สี่ กลุ่มเป้าหมาย ห้า วิธีดำเนินงาน หก ระยะเวลาดำเนินการ เจ็ด สถานที่ดำเนินการ แปด ผู้รับผิดชอบโครงการ เก้า ผลที่คาดว่าจะได้รับ และ สิบ งบประมาณครับ องค์ประกอบที่หนึ่ง ชื่อโครงการ การเขียนชื่อโครงการต้องมีความชัดเจน เหมาะสม กระทัดรัด ใช้ภาษาที่ดี และสื่อความหมายได้อย่างชัดเจนครับ องค์ประกอบที่สอง หลักการและเหตุผล การเขียนหลักการและเหตุผลเป็นการบรรยายถึงสิ่งที่เราต้องการ ต้องการที่จะทำ เหตุผลที่จะทำ หรือผลสัมฤทธิ์ที่ได้จากการทำ นิยมเขียนเป็นสามวรรคครับ หลักการและเหตุผลจะแบ่งเป็นสามวรรคนะครับ องค์ประกอบที่สาม วัตถุประสงค์ วัตถุประสงค์ถือเป็นการระบุถึงเจตจำนงในการดำเนินงานของโครงการ เป็นข้อความที่แสดงถึงความต้องการที่จะกระทำสิ่งต่างๆ ภายในโครงการให้ปรากฏผลเป็นรูปธรรม หลักการของการเขียนวัตถุประสงค์ต้องมีความชัดเจนและไม่คลุมเครือครับ เรามีหลักการในการเขียนวัตถุประสงค์ง่ายๆมาฝากกันครับ วัตถุประสงค์จะขึ้นต้นด้วยคำว่าเพื่อ ตามด้วยกริยา ซึ่งมันจะเจอคำว่า พัฒนา ส่งเสริม แก้ไข หรือเสริมสร้าง เป็นต้น จะตามด้วยสิ่งที่ต้องการให้เกิดขึ้น และสุดท้ายคือกลุ่มเป้าหมาย ยกตัวอย่างเช่น เพื่อส่งเสริมสุขภาพที่ดีให้แก่สมาชิกในชุมชน องค์ประกอบที่ สี่ กลุ่มเป้าหมาย การระบุเป้าหมาย มักจะระบุเป็นลักษณะและปริมาณ เพื่อให้สอดคล้องกับวัตถุประสงค์ และความสามารถในการทำงานของผู้รับผิดชอบโครงการ โดยปกตินั้นกลุ่มเป้าหมายมักจะระบุเป็นเชิงปริมาณ คือจำนวนผู้เข้าร่วมโครงการ และในส่วนหนึ่งจะเป็นกลุ่มเป้าหมายเชิงคุณภาพ คือผลที่เกิดขึ้นกับผู้เข้าร่วมโครงการ องค์ประกอบที่ ห้า วิธีการดำเนินงาน วิธีการดำเนินงานหรือวิธีการดำเนินการ ถือเป็นการกำหนดกิจกรรมขึ้นเป็นขั้นตอนตามลำดับก่อนหลัง เพื่อใช้ปฏิบัติให้บรรลุวัตถุประสงค์ของโครงการ องค์ประกอบที่ หก ระยะเวลาในการดำเนินงาน การระบุระยะเวลาในการดำเนินงาน เป็นการระบุระยะเวลาตั้งแต่เริ่มต้นโครงการจนสิ้นสุดโครงการ ว่าใช้เวลาในการดำเนินโครงการเท่าใด โดยแสดงให้เห็นถึงจุดเริ่มต้นและจุดสิ้นสุดของโครงการ องค์ประกอบที่ เจ็ด สถานที่ดำเนินการ หรือสถานที่ดำเนินงาน เป็นการระบุสถานที่ตั้งของโครงการ หรือระบุว่ากิจกรรมนั้นจะทำณสถานที่แห่งใด องค์ประกอบที่ แปด ผู้รับผิดชอบโครงการ การระบุผู้รับผิดชอบโครงการ เป็นการระบุว่าใคร หรือหน่วยงานใด เป็นผู้รับผิดชอบโครงการ และมีขอบเขตความรับผิดชอบอย่างไรบ้าง องค์ประกอบที่ เก้า ผลที่คาดว่าจะได้รับ เป็นการระบุถึงผลที่คาดว่าจะได้รับจากการดำเนินโครงการ องค์ประกอบที่ สิบ งบประมาณ เป็นการระบุค่าใช้จ่ายที่ต้องใช้ในการดำเนินกิจกรรมในขั้นตอนต่างๆ โดยทั่วไปจะแจกแจงเป็นหมวดย่อยๆ สอดคล้องกับวิธีการดำเนินงาน
คราวนี้นักศึกษาทุกคนพร้อมกันแล้วใช่ไหมคะ กับการที่เราจะไปทำแบบทดสอบหลังเรียนกัน งั้นเราไปทำกันเลยค่ะ
ข้อที่หนึ่ง ข้อใดมีความหมายตรงกับคำว่าอาชีพ กอไก่ สิ่งที่เราต้องทำทุกวัน ขอไข่ สิ่งที่จำเป็นต่อการดำเนินชีวิต คอควาย สิ่งที่เราทำแล้วเกิดความสนุกสนาน งองู สิ่งที่ทำแล้วแลกกับค่าตอบแทนโดยใช้แรงงาน ข้อสอง ข้อใดไม่ใช่ปัจจัยในการผลิต กอไก่ เงินทุน ขอไข่ แรงงาน คอควาย วัตถุดิบ งองู สังคม ชุมชน ข้อที่สาม ข้อใดคือความหมายของโครงการ กอไก่ การดำเนินงานที่มีขอบเขตที่จำกัด โดยไม่มุ่งหวังความสำเร็จของงาน ขอไข่ การดำเนินงานที่มีขอบเขตที่จำกัด โดยมุ่งหวังความสำเร็จของงาน คอควาย การดำเนินงานไม่มีขอบเขต โดยไม่หวังความสำเร็จของงาน งองู การดำเนินงานไม่มีขอบเขต โดยมุ่งหวังความสำเร็จของงาน ข้อที่สี่ ข้อใดคือความหมายของคำว่าขยัน กอไก่ ความสำนึกในหน้าที่ ไม่ท้อกับงาน ขอไข่ การรู้จักเก็บออมถนอมใช้ทรัพย์สิน คอควาย การประหยัดไม่ฟุ่มเฟือยในการใช้จ่าย งองู ความตั้งใจ พยายามทำหน้าที่การงานอย่างต่อเนื่อง ข้อที่ห้า ข้อใดไม่ใช่การตัดสินใจเลือกอาชีพโดยพิจารณาข้อมูลเกี่ยวกับตนเอง กอไก่ เงินทุน ขอไข่ ความรู้ทักษะต่างๆ คอควาย ทำเล การคมนาคม งองู อาคารสถานที่ แรงงาน